เออ
เอา
ไปทางนั้นล่ะ
เอ๊ะ
เนี่ยท่านเตยจับติดได้นี่
บ่
ว่าแล้ว
มือเฮาพอลงทำนี่ไหม
ตัวใหญ่บ่
ฮะ
ปลาหยังลุงงบ
ปลา
ปลาคอวะ
ปลาคอข่อยลงไปเอา ข่อยไปเอาถุงมือก่อน
เออ มากัน
ปลาดุกข่อยบ่เอา
ปลาคอตัวตรงนี้อยู่
เออ ตรงตรง
ตรง บ่ตรงไหนเนาะ พอได้ลูก
มันก็แล่นอยู่ในแหน่ะ บ่ลุง
แหบ่ลง
แนวมือเฮาบ่ได้คมเนาะ เอาแต่ปลายมือลงจุซื่อๆ ไหม
ตัวนี้หั่นจิบ่
เออ
แต่ว่า
อยู่นี่ละเนี่ย
บ่บอกดอก ตัวตรงอยู่ ตัวนี้
เป็นแขนทั้งไกล
มันคือหลวงพ่อเลยครับ
นี่ก็เป็นเรื่องโค้งๆ อยู่ทั้งนี้ก็ได้ มันบ่มา
มันแล่นได้หมด
นั่งมาแต่มันบ่มาที่ มันบ่
มันอยู่หั่น อยู่เรือนนี่ล่ะนี่
อันลุงงบยืนบ่น่ะ น้ำเลิกที่จะ
หาบอกเลย มีหน้าตัวบ่น้ำบ่เลิกบ่เลิกเป็นบ้า มาลงแล้ว นี่ละอยู่นี่ละ
เอาคนนี้เลิกงมแล้ว
นี่มองฟังมันนี่ ผมลงไปหันมันก็เดี๋ยวก่อนนี่เล็กน้อย
เพราะว่ามองนี่มันเคยอัน มันเคยปลาคออยู่ ก็เลยวาน ปลาคอตัวตรง
มันบ่รีบติดดินไว้ติเลย
หวาย
หวาย แหบ่ลงดินดิ
ปลาเหมือนเรียนอยู่ในแหนั่นดิ
ในแหนี่ละ
โอ้ย มันสิได้ดินนะ
เอาได้ คือเขา
ได้ตัว
ได้ตัว ใจพลอยบ่ได้ที่ตึกแห
คิดแต่ว่ามันมือลงบ่ได้เต็มฟ้าเท่านั้นล่ะ มันลงแต่ปลายมือ
บ่คืนว่านี่ออกเป็นบ่บ่หั่น
บัววะ
นี่
อยู่ใน
มันออกมันต้องปีนไว้เหรอ
มันไปทางเจ้าแม่เจ้าก็ลัดไปทางพี่แม่ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
โอ้ นี่พี่ พี่
ไปหมด
โอ้ ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
ติดกระดุม
โอ้ย กระดุมขึ้นมา โอ้ แหขึ้นมา บาดนี้หันสิคักบาดเนี่ยแม่
มาท่านขึ้น มาท่านขึ้น
โอ้ พี่ไว้กบ ไว้กบ ดูสมแล้วว่าหั่น
เออ อย่ามาอยู่ ตบเขา ตบเขาไว้ ตบเขาไว้
เอา เสียเจ้าอย่าห้าม
อดเลย
ไอ้นั่นล่ะตัวปืดปลาออก
อดเลย อดเลย
มันนอนตะแคงอยู่นี่ อยู่หม่องตมที่โรงเรียนนี่
เมืองข่อยสิเอามันบาดนี้
เอา
แก้เสียก่อน
เนี่ยหม่องตมเด้ มันหันมันอยู่นี่ ไปเนี่ย ไปทางเดียว
เออ มันก็สิไปอยู่หั่นละ เอาบ่สู้
อย่าเด็ดขาดเด้อ ใส่อันเสื้อมีกระดุมลงงมแหครับ
ห้ามแล้ว
อย่าหาทำเด้อ
อย่าประพฤติ
อันมืออาชีพเขาบ่เฮ็ดกันนะครับ
เขาบ่เฮ็ดกัน
คันแม่นเฮามุดงุ้มมันให้
เอ้า นี่ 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 นี่
ให้เม็ดหลุมไปติดอันแหทางใต้
เอาอะไรนะมึงเจ้าไอ้พวกดักทางนี้ หมดสามคนเอา
โอ้ยข่อยอยากสู้เนื้อกันละวะ
ก็เบ่งขึ้นเร็วไหม
มันเร็ว